โอ้ย มันเสียว โอ้ กลับไปเนาะ
โอ้ยบักงิ้วคือคักแท้ ส่วนบ่าวเฮงกินเมี่ยงครับบ่ พุ่นครับพุ่นคุณพุ่น บักงิ้วไหมโอ้ยคักคักคัก ว้าบ่าวเฮง บักงิ้วเจ้าคือหลายแท้ นี่ไหมทั้งหัวเอาไว้
อะไรวะ
มากินเมี่ยงไปยังเฮ็ดเมี่ยงกินไปยัง
นี่ไม่กินจะหรอ
โอ้ยคืออยู่เลยล่ะบ่าวเฮง
บ่ เออยาคือกันเลยน้ำไม่เมื่อยงานอยู่นี่
บ่โอ้
กินกาแฟแก้วก่อน คืออยู่วะ
นั่นวะนั่นไหมโอ้เต็มต้นเลย
เออโอ้บ่ได้กินโดนนี่นี่ กำลังพอ ถ้าจะบ่มาบ่ได้กินนี่นี่
เอาต่อยเอาไหมนี่ต้นบักงิ้วต้นบักไงเลยแม่นบักงิ้วน้ำบ่ล่ะ
กำลังขึ้นยาพอดีเลย บ่นะสิขึ้นวงอยู่งาม
บ่
บักอยู่น้ำบ่ทันหอยบ่ได้ยามขึ้นดอก
ไปดิล่ะจัดการเอา
ก็จะขึ้นกินกาแฟไปก่อน ไปหาเครื่องอยู่หาเครื่องมาก่อนไปกันหาตะไคร่กัน
โอเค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 เอาครับครับครับ รอแท้หมดนี่
ฮะ
รอแท้หมดนี่ เออ
ยัง บ่สู่เสาปูนดอก
อุ้ยว่าสุสปูนบ่รอบ่สุสปูน เอาล่ะเอาบ่าวเฮง เป็นตาได้บักงิ้วบ่ล่ะบ่าวเฮงเฮา โอ้รถเราด้วยนึง ตุ๊บโอ้
สูงสูง
โอ้ว้าวว้า ว่าเขาทาเนาะมีบักงิ้วอยู่กลางหลังเอามองเห็นงานไหม
เดี๋ยวมันสาวตัวเป็นสาวก็มันสั่น
เฮ้ยทำไมมันได้หลายหน่วยหรอบ่
เดี๋ยว3-4หน่วยละ
3-4หน่วยเหรอ
มันจะสูงเดี๋ยวก็อีกก็นี่ยืนไปเลย
เกิดมาเตี้ยอยู่นะ โอ้โหโตว่าเตี้ยอยู่ โอ้
โอ้ยเดี๋ยวเอาไหมเอาไหมเอาไหมความเหม็นเอาลืมข้าว
มีเดินปะ
ต่อ
อืม อ่าเออมาแดง
หมดแดงตกใส่หมดแดงนี่
ตกใส่ตาข่อย เออ เออ
เอาเดี๋ยว
มามา
พอละ
โอ้คัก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 บ่าวเฮงโอเคโอเค
อยู่ด้วยนึงวะ
ฮะแล้วแต่แล้วแต่ พอแล้วมั้ง เออเอาท่าครับบอกงิ้วหน่อยอ่อนพอดีเลย มางิ้ว นั่นแตกครึ่งเลย ครับบ่ได้แล้ว อันนี้มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูหยังล่ะบ่าวเฮง
กินเมี่ยงเลย
กินเมี่ยงบ่
เห็นเจ้ามาพอดีเห็นบอกเหี่ยวอยากกินเมี่ยงเลย
บ่โอ้ เฮ็ดจำได้อยู่บ่จำสูตรได้อยู่บ่
โอ้แต่บ่ฮู้ละเฮ็ดหาไปซั่นละ
บ่ค่อยบ่ได้กินนดหรอไหม
บ่อยาก บ่ได้กินโดน
โอ้
จำเมี่ยงเลย
ทำนี่กับพ่อเนาะหลายหน่วยเติบอยู่เนาะ บักงิ้วครับผม บ่าวเฮงก่อนมาพอเลยครับอยากกินเมี่ยงครับผมก็เลยเล่าจัดให้เลย เตรียมอุปกรณ์อันไหนนะครับบ่าวเฮงไอ้เครื่องปรุงเครื่องปรุงเฮา
ตั้งก่อน เมี่ยงบ่พริกเนาะ
บักพริกเนาะ ครับผมใส่บักพริกไปแล้ว อยู่อบตตะเคียนครับผมไอ้กู้ชีพตะเคียนเนาะ มาหอดกู้ชีพเฮายามใดก็มีแต่เมนูเลยครับผม
กินแล้ว
คิดฮอดบ่าวเฮงก็เลย
เจ้าพาข้อยกิน
จัดให้เลยครับบ่าวเฮงว่า พักเที่ยงพอดีครับ มายามใดก็มีแต่พักเที่ยงพอดี <laughs> ครับผมกินไข่ครับ หั่นกินไข่แล้วก็ตำมันเบาเฮง
ครับ
ถ้าบ่ตำก็โขลกก็ได้เพิ่นว่าบ่าวเฮง ใส่กระเทียมนำบ่ครับ
เสียเร่งว่าสองสามหัวพอแล้ว
กระเทียม 2-3 หัวครับเพิ่นว่า
หอม
พริก
ใส่อยู่พริก
กระเทียม ขิงไข่หั่นครับผมแล้วก็หอมนำเพิ่นว่า หอมใส่หลายหัวบ่ครับบ่าวเฮง
ก็ใส่แล้วแต่เฮามักใส่หลายแล้วมันแซ่บ
แล้วแต่เฮามักเนาะ ใส่หลายก็แซ่บหลาย ใส่2-3หัวเพิ่นนะครับ ใส่หอมหัวแดงเฮา
สวยเฮ็ดงานเมื่อยอยากกินหมองนอน
เฮ็ดงานเมื่อยๆครับ บัดนี้ก็ได้เฮ็ดงานคักแล้วครับผมกินเมี่ยงไปแล้วเตรียมตัวหาห้องน้ำบ่เด้อครับ
สินอนบ่
<laughs> สิได้นอนบ่ล่ะครับ
เออ
กินเมี่ยงนี่เขาว่าเลือดลมไหลดีเลย ครับผมใส่หัวหอมลงไปแล้ว
ทำให้ละเอียด
แล้วก็ตำให้ละเอียดครับผม โอ้หอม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 เครื่องขึ้นมาแล้วครับ ขิงไข่โอ้ยข่านี่บ่ต้องใส่แม่นบ่
เหลือแต่มักไปใส่ก็ใส่
แล้วแต่มักเนาะ
แต่มันหาบ่ได้เลยใส่นี่
ครับผม หาได้ตามส่วนครับผม โอ้ละเอียดเราเฮ็ดได้ต่อบ่าวเฮง
นี่สิครับเปลี่ยน
ขามเปียก ขามสมเฮาเลยนะ
มันจะต้ม ชิมก่อนสมบ่
สมบ่
โอเคเสียบ
สมอยู่แม่นบ่
มันไม่มีหรอกเสียบ โอ้ยผม
ใส่บักขามลงไปครับผม ขามเปรี้ยวขามเปรี้ยวเฮาขามเปียกเฮา เก็บมาจากต้นครับผมนะ
กิน เหมือนในมันออก
เอาในมันออกนำก็ได้ บ่ในมันออกมันก็กระเด็นใส่ตาเจ้าของแล้ว ครับผมใส่ มะขามลงไปแล้วครับ เป็นสูตรตำเมี่ยงแบบอีสานครับผม อีสาน
เสียผงนัวเลยนะ
ใส่ผงนัวลงไปนำนะครับ ครับผมใส่อุบามิลงไปครับผมบ่แม่นอีคือได้ครับผมว่าบ่าวเฮงก่อนนะ ใส่ผงนัวลงไปแล้ว ผงนัวครับเป็นปลาแดกโอ
ปลาร้าปลาร้าเฮามาตลาด้ ปลาแดกเป็นตอน
เป็นตอนเลยครับ ใส่พอประมาณครับผม หอมทวนทวนเลย โขลกให้ละเอียดครับผมโขลกใส่กันครับผมให้เครื่องเข้ากัน
โอ้หอมเลยนัวเลย
หอมเนาะ
อืม
ใช่แล้ว
โอเค
เป็นเมี่ยงอีสานครับผม โขลกละเอียดแล้วโอ้ยชิมบางทีเป็นยังไงบ้าง
มันแซ่บแล้วนัวแล้วเนี่ย
นัวเลยครับ
ตอนปลาแดกในตอน
เมี่ยงอีสานครับ
มะขามเปียก
เมี่ยงอีสานนี่ขาดปลาแดกบ่ได้เลยนะครับพี่น้อง ขาดปลาแดกก็มันแซ่บครับบ่แม่นเมี่ยงอีสานนะครับบ่าวเฮงว่า เพิ่นก็ ไอ้บักงิ้วเขาครับผม
หวานเปลือกเลย
งิ้วต้อยของหั่นนี่แหละ หั่นใส่หั่นชิมเลยบ่
อืม
โอ้ ครับครับ
นี่ผมมีมันโอ้มี
บักมีบ่มีเอาบักงิ้วละ
เนาะ กินเมี่ยงบ่อยู่เนาะ
กินเมี่ยงบักงิ้ว ถ้าได้บักมีน้อยหน่อยๆก็เขาทาอยู่แต่ว่าเอาตัวนี้แหละหอมคือกันแหละ
อืมอืม
มาเด้อครับพี่น้องมาหากินตำเมี่ยงด้วยกันครับไอ้บ่าวเฮงเฮาอยู่ กู้ชีพตะเคียนครับผมองค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียนของเฮาพักเที่ยงครับผม กิน แกงง่วงเพิ่นว่า เฮ็ดงานเมื่อยๆ แห้งสิเมื่อยต่อแล้วครับเดี๋ยวก็ได้เฮ็ดงานอีกแล้วครับจักหน่อยนี่แล่นเข้าห้องน้ำแล้วผมว่า
บ่เรียนบ่ได้ดอก
โอ้โห
อะไรมันกินส้มเนาะกินเมี่ยงก็ซื้อ
กินเมี่ยงสิครับผม ซอยบักงิ้วเราเจ้าขึ้นมาสับภาษีอีก
แทบอยากกินจำบ่ได้เขาเอิ้นหยังดอกบ่ได้น้อยที่กินอยู่นะ
บ่ก้อยบักมี่บักงิ้วเหรอ
บ่ฮู้คือกันแต่ว่า เคยกินตัวเล็กหน่อยไหม แต่จำบ่ได้
เฮ็ดจังไดบัดนี้
แล้วถ้าเบิ่งกินให้เบิ่ง
โอเคครับ
สองหน่วยพอนะ
แม่นแม่น ตำเมี่ยงไอ้ ตำเมี่ยงบักงิ้วครับผม อีสานบ้านเฮาครับ บ่าวเฮงเพิ่นว่า ดนแล้วครับผมที่บ่ได้กิน
กินโดนๆ
สมัยก่อนนี่โอ้ยกินเมี่ยงเกือบทุกมื้อ เอิ้นกันกินเมี่ยงผู้เฒ่าตำเมี่ยงแล้วก็เอิ้นกันกินหมดบ้าน สมัยทุกมื้อหากินยากครับผมอยู่เฮียนไผเฮียนมันแล้วบัดนี้
แล้วเกลือ
เริ่มแล้วเป็นวิถีชีวิตในเมืองแล้วเนาะแต่ก็ยังมีอยู่บ้านเฮาอีสานบ้านเฮา
เออ ขันเกลือก่อนเด้อ
ขันเกลือกันบ่
นี่
อ๋อเพิ่นเอาเกลือขันน้ำครับ
ขึ้นมา
โอ
เคียงนี่แหละ
้
นี่หากินยากเนาะ
โอ้ ที่บ่เข้มบ่เบาแห้งเกลือ
ก็เกลือเข้มมันเนาะมันน้ำตาล้
โอ ครับครับครับ
อืม
ผม
ได้แล้ว
พลาดเป่าแล้วครับ อ๋อต้องเอามาแย่นำ มาแย่คือขนมแล้วก็กินเลยบ่
บ่เดี๋ยวมาใส่สมๆหน่อยๆมาเฮ็ดนี่นะ
อ๋อ บ่โอเคเอา ไม่สั่นปานนี้
โอ้ยทำ
มันสั่นโพดไม่
เก้าอี้ไม่ค่อยนะ
โอเคโอเคเดี๋ยว
นั่นเก้าอี้ไหม
คนเตี้ยเนาะ โอ้เพิ่นยัดเข้าห้างมดแดงครับ โอ้
เดี๋ยวแดงขันใส่ผสมนิดหน่อย
ขันมดแดงใส่มันสม
เสีย
ห้างเมียงครับซาซิมาอย่างเงี้ยครับมดแดง
ไม่ได้เงี้ยแล้วนะไม่มีระหว่างนะมึงมากัน
ครับห้างบักไงบักเงาปานพญานาค
เดี๋ยว
ไปมาให้เบิ่งไกลๆเบิ่ง อ๋อให้เบิ่งไป
นี่ ซีมไงเสียบเลยมันสุกนะ
โอเคโอเคเอาซิมเบิ่งเจ้าซิมเบิ่ง
นะ เอาเสียบเลย
แซ่บแล้วเอาไป สูตรบ่าวเฮงครับผมตำเมี่ยงเบิ่งเพิ่นเฮ็ดจังได
อีกอันนึง
อีกอันนึงเนาะ
ลูกบนแดงขึ้นจะกระทำดึง
ครับผมเพิ่นว่าก้อย เอาไอ้บักยูเงี้ยเข้าไปให้มันสมเพิ่นว่า ขันใส่กัน ได้หางมดแดงบักไก่เนาะนี่เด้หางมดแดงเนี่ยไปต้มปลาเนาะ ต้มปลาคอไหม หาเอาหากินยากได้บ่สิเขากำลังเห็นนี่แหละบ่าวเฮง
นี่ก็เคยกันเฮ็ดกินแต่ไงแต่เล็กน้อยเล็กน้อยไหม
มีแต่เขาเฮ็ดให้กิน
บ่ก็เล็กน้อยเฮ็ดกินอยู่ก็ต้องได้กินนี่แหละ เอามาก็ได้กินนี่เลย
อ๋อเฒ่ามากมาได้กินหูตัวเฒ่าแล้วมันบ่
ไม่รู้ว่าเท่าแล้ว
มันบ่
เท่าว่า40 ปีแล้วเนาะ
40 ปีแล้วครับผมบ่าวเฮงว่า40 ปียังเป็นโสดอยู่พุ่นว่า โอเคโอเค
อะไรปลาทำมาจาก
อย่าเปิดปลาหำเนาะ
ไป
โอ้
เนาะ
หมดแดงกับพ่อหมดแดง ก้อยบักงิ้ว
ก้อยนี่เสียบนี่
ครับผมมาเด้อครับผมกินตำเมี่ยงด้วยกันครับผมกับบ่าวเฮงกับไออาจารย์โมเฮา อาจารย์โมเฮาครับผม
เวตาเสียจะมีหุ่น
พอน้องเมษาครับ ยังรออยู่นะครับเนาะ
ไรเดอร์เนี่ย
กับไอ้กับพอน้องธันวาบ่ เมษาธันวาครับผมโอ้ได้คู่กันแล้วตัวนี้ นี่ครับผมหน้าตาเมี่ยงอีสานเฮา
มาพี่น้องเด้อกินเมี่ยง
อ๋อครับ
ตอนประเดี๋ยวคือตอนประเดี๋ยว
ตอนปลาแดกบ่ กินเมี่ยงกินโคกด้วยกันครับพี่น้อง แก้เผ็ด ให้ปลาหามเอาปลาหามมาเด้อกินเมี่ยง
ครับครับ ให้กินมาจานหมดนี่เล็กน้อยเคยกินบ่
เออเดี๋ยวแล้ว
เล็กน้อยมักกินนี่ไปเนี่ยแต่เล็กน้อย
แซ่บปะ
ก็เคยได้กินนี่ไม่เห็นบางหิวพอดี
โดนแล้วหากินยากแห้ง
คือบอกให้ บ่น้องมาหา อยากกินเมี่ยง
หมดกัดเลยงาน
โอ้กัดหำไปเวลากัดหำได้
กับมือแซ่บเลย
เอ้ยตัวน้ำเขาเนี่ยนะ
ฉีกต้องไปแดกกันมันเสีย
นี่ครับคำไง เอา
แล้วก็ทำ
เออปลาทำเนี่ย
เนื้อปลา
เอามา
เขาท่าเขาท่า บ่แม่นเลือดนี่เขาท่าแล้ว สุดยอด
มาเด้อพี่น้องมาเด้อครับ
ฉีกปลาแดกให้พี่น้องบ้างเลย
กินก้อยผมมีอยู่นี่
มาปลามา
ครับโอเค
ก้อยปลาแดกโอ้ยเตะหัวนะครับพี่น้อง ครับ ครับครับ
อย่ากินส่วนรวดเด้อเดี๋ยว พี่น้องสิว่ามาได กินแบบอย่ากินสกปรกหลายเด้อ
ครับ
นี่มันต้องจับมือจิ้มกันสิ
โอ้ย
ต้องก่อน มันแซ่บ
ฉีกกินไปโตเลยเนาะ
บริสุทธิ์ล้วน <laughs> มันแซ่บเนาะกินสละ เด้อพี่น้องเด้อกินแซ่บ
ครับมากินด้วยกันครับพี่น้องเอ้าเขาก็ฮีตัวอีกก่อน ของหากินยาก เบิ่งกินยังไงเบิ่งอยู่ที่เจ้าใช่ไหม
นะ
เป็นไงลงมาเบิ่ง
ก็ บีมาสิก็จับสินี่แจใส่แจวสันมีปลาแดกเขาก็จีกปลาแดกตอนปลาแดกก็ได้ครับนี่
ขอตอนนี้ไหม
ฮะ อ๋อเดี๋ยวจีกหัวปลาแดกก่อน ครับพี่น้องแซ่บๆ
ดีเลยบัด
อันนี้สิเหรอ ตอนนี้
มันสมในตัวแล้วมันวะ
กับเกลือ
ใส่เกลือลงไปกับไอ้
ครับ คั่นๆแล้วก็เป็นไงให้มดแดงเขาคั่นใส่กันเลย
ครับ
คือว่ากินหอดตอนไปเล็กน้อยบ่ได้กินโดนแล้วกับตำเมี่ยงนี่
ครับ
พวกประเทศบางเหี่ยวพอดี บ่น้องบ่ใส่น้อส่วนบ่น้องมาหาก่อน
จัดเลยสุดยอดเลยตัวครับบอย
อยากกินเนี่ย มาเด้อพี่น้องกินกันครับ
ครับผมมานับกันได้พี่น้อง
มันโดนเตือนแล้วบ่ได้กินนะบ่เห็นบักมี่ก็อยากกินครับเมี่ยงตำเมี่ยงบักมี่
ครับ
ครับ เดี๋ยว
เออ
สวงเลยบ่เนี่ย
สมแควแท่นเจ้าเลย
มีบดแดงน้ำ
เอา
เอาบ่โม่
บ่าวโม่มาเอา
เออแซ่บอีหลีเนี่ยมา
บ่โม่
จัดแม่บ่าวโม่เอากินนั่งพี่น้องมึงเป็นยังไง
ซื้อเลยบาทนี้
เอาคำใหญ่เลย ตัวใหญ่ เอาคำใหญ่อ่างพี่น้องมึงหน้าให้พี่น้องมากินด้วยกัน
แหม
พ่อคนได้กินฮอดบ้านนะไหมโอ้เอาเปล่าจัด
มา ครับ คุยคำยังไง
ซื้อได้หรอไป ตัวคำใหญ่
โอ้เบื่อมาน้องเอาไก่มาต้มใส่หมูแดงเลย
โอ้
นี่หมูแดง
ไก่บ่เดี๋ยวสิหาจับมาให้ไก่บ้านเนาะ
ไก่บาดต้มไก่
ไก่พันธุ์ไหนบ่
ได้เป็นยังไงให้ได้เป็นไก่
ครับพี่น้องมาด้วยครับมากินด้วยกันครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เมนู ไอ้ ก้อยโอ้ยยำเมี่ยง
เมียงเมียงตำเมียง
ตำเมี่ยง ตำเมี่ยงครับ
เมียงบักงิ้ว
เอาบอกคนนะ
ตำเมี่ยงบักงิ้วครับพี่น้อง
ใส่หมดแดง บ่
ตัวนี้ก็คือจักผมหูจะซื้อดอกแต่ผมเคยเป็นเด็กน้อยจำได้อยู่
ก็เลยแค่ขี้เกียจ
เคยกินแต่ก็ ฝานเปลือกก่อนก็ซับซับซับเอาเกลือคั่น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 แล้วก็เอาไม้เสียบเป็นแง่สุแต่ข้างมดแดงแล้วก็มาคั่นคั่นใส่อีกมันสมมันแซ่บคือกินหอดตอนไปหน่อยเก่านะครับก็เรียกกิน
ครับครับ ตัวนี้ผมลืมบอกไปว่าผมบ่ได้ใส่น้ำปลาเพราะว่ามันเค็มแล้วเนาะปลาแดกมันนัวมันเค็มแล้ว
ครับ ปลาแดก ใส่ ข่า
โอ้ยคาผมบ่ได้ใส่ครับว่าหั่น
หอม โอคาไปใส่ตะไคร้ ตะไคร้ พริกหอมกระเทียม
ครับผม
ตำโขลกให้มันละเอียด เขียนหน่อยเขาเอาไปใส่มะขามเปียกใส่ผงนัวหน่อยนึง
ครับผม
แล้วแต่คนมักผงนัวแล้วเขาใส่ไอ้ปลาแดกลงไป
ปลาแดกน้ำปลาเลยบ่ได้ใส่ซ้ำมันปลาแดกเข้มแล้วพอดี
ปลาแดกไม่ใส่คิดว่าปลาแดกมันเข้มครับ
โอเคครับพี่น้องมากินด้วยกันครับ
นะครับมา
มื้อนี้ขอลาเมนูนี้เพียงเท่านี้เลยพี่น้อง
ของอาหารเก่าๆบ่เคยลืมหรอกแต่เห็นอยากกินครับเก่าๆ
ครับผม
มาได้อพี่น้องแซ่บๆครับ
ครับพี่น้องมากินด้วยกันครับผมทั้งผูทั้งไก่ครับผม
ครับผม ครับ เออบ่แดงกัดนะ
ครับมื้อนี้ โอ้ดีแล้วบ่กัดหำครับ
มันเลยบ่ฮอดรัดท่าน
เดี๋ยว
โอ้หน่อยเป็นไงเนาะ ยอดเลยนะ
แจ่วของแซ่บ
อืม
รู้สึกไข่ลายเนาะ
อืม
เอายุ้มมึงเอามือยุ้มมึงเอามือยุ้มพร้อมกันมึง
ฮะ
เดี๋ยวเอามือยุ้มพร้อมกันเดี๋ยวเป็นภาพนิ่ง
อ่ะ
เอามือยุ้มพร้อมกันเลยปะ
ตุ๋ยเลย
ตุยโดนๆเด้อโดนๆจังหน่อย
คุณขัง
โอ้โอเคโอเคครับ ไว้บ่าวเฮงโอ้ยบอกกูแขวกันเลยตำน้อยโพด ฮะ ทำอีกไป ให้ไปหายังมาอีกแน่ๆ ฮะ นี่ไหม
ฮะ
ให้ไปหายังมาอีกแน่ๆพริกกินไข่
พริกนี่วะ เออพริกตะไคร้ปลาแดกน้ำนะปลาแดกเป็นตอนปลาแดกเป็นตอนกับมะขามเปียก
โอเคครับ ครับ
หอมกระเทียมมีมั้ง
โอเคโอเคขาดพริกเนาะปลาแดกน้ำมันเนาะ
เออพริกเออเสียปวดจังวะโอ้พอคู่กันอย่างนี้
ไอ้บ่คู่แขวกันเลย
ไม่คนเดียวต้องเดี๋ยวต้องตัวมาเลย
อุ้ยบ่าวเฮงเอาละครับ
ฮะ
โอ้ ก็มีผู้สาว
FC
FC บ่
FC FC ว่าเราไม่ภาษาดอก FC
โอ้ยบ่าวเฮงเบิ่ง FC ครับโอ้ทางไหนเนาะผู้ใดคืองามแต่เนาะ
FC มันมาขอเป็นหมู่กันพอดี
ไม่
มี FC เลย มันก็ FC มัน
กลับมาเลยนะครับ บ่าวเฮงเข้าเต่าคอมเมนต์อยู่ครับรับคอมเมนต์รับ FC มาหันเลย
คุยแซ่บแซ่บ
แซ่บโอ้
จุ่มไว้จุ่มไว้
แซ่บบ่บ่หมู่
เออคือไป
<laughs>
สุดยอดแล้วเนาะปลาหำเนาะสุดยอดเลยตำเมี่ยงโดนกินทีนึงเนาะปีนึงกินทีนึงเนี่ย อ๋อตอนไปเล็กหน่อยนะเขาได้กินเนาะ
สับแก้วแล้วเนาะ
เขาสิแล้ว
สุดยอดแล้ว
เผ็ด
แต่ก่อนนี่กินกับข้าวเลยเลย
แม่นอยู่
แซ่บ
แซ่บ
เอาแต่ตอนนั้นนะเมี่ยงกินกับข้าวแซ่บดี
เออ ตอนปลาแดก
นัวนัวนัว
กินกับปลาแดกก่อน จะแซ่บมาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บ